เครื่องเงินนะคะ เครื่องเงินป้านาก็รับนะคะ แบบเนี้ย ราคารับซื้อนะคะ คิดเป็นกรัมตามน้ำหนักของเงินและตามเปอร์เซ็นต์ของเงินค่ะ บอกเลยว่าเงินแต่ละชิ้นนะคะ แม้กระทั่งเหรียญเงินที่เราสะสมกันนะ ราคาเงินจะไม่ ไม่ใช่ราคาเงิน เนื้อโลหะเงินจะ คุณภาพเกรดจะไม่เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้น เหรียญและเครื่องเงินทั่วไปที่รับซื้อคือ รับจาก เปอร์เซ็นต์เงินนะคะ และก็ บวก กรัมที่น้ำหนักที่ได้อะค่ะ ก็จะมี อย่างเงินเขียวเงินเปอร์เซ็นต์ต่ำใช่ไหมคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 10 บาทอะไรเงี้ยค่ะ เปอร์เซ็นต์ต่ำนะคะ ถ้าเงินเปอร์เซ็นต์ดีก็อาจจะ30 บาท30 บาทขึ้น30 บาทอะเงินนิ่งนะคะ เงินนิ่ง ค่ะ ราคา น้ำหนักนะคะ บวกเปอร์เซ็นต์เนี่ยแบบเนี้ยเขาถ้าไปขายเป็น เงินนะคะเขาจะแกะพลอยออกแล้วก็จะเหลืออยู่ไม่เท่าไหร่เนี่ย พลอยนี่เขาจะไม่ชั่งเขาจะชั่งเฉพาะ เนื้อเงินถ้าเนี้ยขายชั่งกรัมอ่ะขาดทุน แต่ถ้าเป็นขายชั่งกรัมต้องเป็นแบบเนื้ออย่างนี้อย่างนี้เลยแล้วก็เป็นอย่างเงี้ยค่ะ เป็นเหรียญนะเป็นเนื้อเงินล้วนๆใช่ไหมคะแต่ถ้าเป็นเครื่องประดับเขาจะ ผสมเยอะ อันนี้จะเป็นแหวน จะเรียกว่าแหวนพระพิรอดนะคะวัด ไม่แน่ใจว่านาวงหรือว่านาอะไรสักอย่าง นะคะ อ่านไม่ออกหรอกค่ะ2540หลวงพ่อ ขวัญ ค่ะหลวงพ่อขวัญ ก็สายใครสายมันเนาะของก็ลูกศิษย์จะรู้นะคะเขาเรียกแหวนพระพิรอด เป็นแหวนที่ประมาณว่ากันคุณไสยอะไรประมาณนี้ค่ะอยู่ยงคงกระพัน นะคะ เครื่องเงินรับซื้อราคา อย่างอันนี้เงินไม่เกรดไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อันนี้เงินประมาณว่าเงินเรียกว่าเงินเขียวเนาะเงินไม่นิ่งค่ะ เงินนี้นะคะ เงินไม่ค่อยเต็ม ก็น้ำหนักอันนี้จะถูกค่ะ ซื้อถูกซื้อไม่แพง ถ้าเป็นเงินอย่างนี้ อันนี้น่าจะเงินเต็มน่าจะ ประมาณ929 9.25 ค่ะ 9.25 โดยประมาณโดยปกติ เงินทำเครื่องประดับทั่วไปก็จะประมาณนี้ค่ะ 9.25 แต่ถ้าเป็นเหรียญ บางเหรียญก็จะได้ 9.25 บางเหรียญได้ 99 เลยนะคะ 9.9 เลยนะคะ บางเหรียญ บางต้องดูใบ cer อะค่ะเขาจะเขียนไว้แล้วตรงค่ะป้านาถลองแล้วป้านาถไปเช็คแล้วเอาเหรียญไปยิงเปอร์เซ็นต์แล้วนะคะ ใบ cer กับเหรียญก็ค่อนข้างตรงกันผิดกันแค่จุดนิดหน่อย